สมาคมเพื่อนชุมชน ต้นแบบความร่วมมือของผู้ประกอบการอุตสาหกรรม เพื่อบ้านเราน่าอยู่สังคมยั่งยืน
น่าสนใจดีแฮะ
อะไรหรือชน
นี่ไงนี่ไงฉันดู Facebook เพจของวิสาหกิจชุมชนอยู่เนี่ยไงเนี่ยเขาใช้ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นในการพัฒนาชุมชนของเขาเองด้วยนะ
อ๋อ ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น คือสินค้าที่ผลิตในชุมชน โดยใช้วัตถุดิบและทรัพยากรในพื้นที่ แบบนี้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในชุมชนอีกด้วยนะ
ถูกต้อง ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นแต่ละที่ล้วนมีเอกลักษณ์และเสน่ห์เฉพาะตัว มีแรงดึงดูดและความน่าสนใจแก่นักท่องเที่ยว และผู้บริโภคจากภายนอก สร้างรายได้เข้าชุมชน และกระตุ้นการท่องเที่ยวได้อีกทางหนึ่งด้วยล่ะ
การสร้างสรรค์เศรษฐกิจชุมชน ผ่านผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ช่วยรักษาวัฒนธรรมให้คงอยู่ต่อไปอีกด้วย
บ้านเราน่าอยู่สังคมยั่งยืน